เหตุผลหลักสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องทำเวททุกส่วนนะครับโอเคมาคือหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วในแง่ของการปั้นหุ่นนะและในแง่ของการลดความอ้วนหรืออยากจะทำให้หุ่นเราดีแบบสมส่วนด้วยนะและหลายคนมากเลยที่มักจะเข้าใจผิดด้วยว่าอย่างเช่นอย่างเหมือนกับผมในเมื่อก่อนเลยนะในอดีตผมเองก็เป็นคนหนึ่งเข้าใจผิดเรื่องนี้รุนแรงมากนะครับว่าถ้าผมอยากจะมีซิกแพคผมก็แค่ออกกำลังกายหน้าท้องอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องหรือการที่ผู้หญิงอยากจะมีขาสวยๆก็ออกขาที่มันแบบว่าโอ้โหอลังการมากแต่อย่างอื่นไม่ทำ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าในฐานะของคนที่ผ่านมาเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปั้นหุ่นที่ล้มเหลวดังนั้นผมขอเอามาบอกในคลิปนี้อย่างแรกเลยนะเหตุผลแรกเลยนะก็คือ ก็เพราะว่าเล่นส่วนเดียวแล้วมันไม่ work <laughs> แล้วผมกล้าท้าเลยนะจริงๆแล้วมีเพื่อนผมหลายคนมากนะครับที่ก็เจอปัญหาแบบเดียวกันก็คือเล่นส่วนเดียวแล้วมันไม่ได้อะก็คือต่อให้เราเล่นแต่หน้าท้องให้ตายยังไงแต่อย่างอื่นเราไม่เล่นเลยมันไม่เห็นผลหรอกอย่างบางคนที่เป็นผู้หญิงด้วยเล่นขายังไงแต่อย่างอื่นไม่เล่นเลยขาสวยๆก็เห็นไม่ได้ครับก็ยังใหญ่มาลักกักอยู่ดี <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือเหตุผลข้อที่1ส่วนเหตุผลข้อที่2ครับก็คือไขมันมันสะสมทุกส่วนครับไขมันสะสมทุกส่วนเลยดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราถึงต้องมีการเล่นเวททุกส่วนเพื่อสร้างเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญหรือกล้ามเนื้อให้มันได้ทุกส่วนนั่นแหละเราถึงจะเห็นผลลัพธ์ในการปั้นหุ่นที่ดีที่เป๊ะและไวโอเคไหมครับถ้าเกิดว่าเราเล่นแค่ส่วนเดียวแล้วจะให้ เนี่ยสมมติผมเล่นแค่หน้าท้องแล้วจะให้เตาเผาที่หน้าท้องมันดึงไขมันที่สะสมทั้งหมดในร่างกายไปเผาทั้งหมดมันเป็นไปได้ยากมากครับดังนั้นเราถึงจำเป็นที่จะต้องเล่นทุกส่วนอยู่ดีดังนั้นตรงเนี้ยเราถึงต้องปลูก mindset เราใหม่ด้วยว่าอ๋อตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะเข้าสู่วงการของการปั้นหุ่นเราจะเล่นเวทแล้วนะเราต้องจัดตารางเลยเล่นให้มันครบทุกส่วนอกหลังไหล่แขนขาและแน่นอนหน้าท้องจัดตารางให้เขาเล่นให้เป๊ะทุกส่วนและควบคู่กับการทำ cardio เพื่อจะทำให้ผลลัพธ์ที่เราทำเนี่ยมันเห็นผลได้เร็วและไวยิ่งขึ้นถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเราเอาไปปรับใช้ดูนะครับ